ตามมาไหมครับ
ไหนชี้คุณตคุณตำรวจเหรอ
อ้าวคุณตำรวจตามมานะแค่โดนโดนเรื่องนี้เลยคิดว่าอย่างนี้เหรอ
โอ้สีแดงชนะ
ตำรวจฉันนะ
อ๋อได้ชนะ
อ้าวคุณตำรวจตามมาไหม
โอ้ คนผมเก่งจังเลยค่ะดูพี่ชาย
อ้าวคุณตำรวจตามมาไหมโย่ตำรวจนี่เร็ว นี่แน่เอ้ยคุณตำรวจอ้าวคุณตำรวจตามมาอ้าวคุณตำรวจ
ใครชนะพี่เพชร
ก็สีน้ำเงินนั่นแหละ
นี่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 ป้าสายชนะแล้ว
โอ้ ย
แดงกี้ตูดแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไอ้ที่สูดหรอก
อ่ะชนตูดเลยแดง ชนตูดเลย ชนตูดเพชรแล้วเอ้ยชนแล้วนั่นชนแล้วนั่น
ยังยัง
ชนแล้วชนแล้ว
มันออกนิดเดียวเอง
อันไหนชนะไอ้เพชรว่าไหนชนะ
ชนชน ชนแล้วน่ะ
สีน้ำเงิน
อ่าสีแดงชนตูดแล้วน่ะ
เอ้ย
ไหนพี่เงินเล่นด้วยนะ
เอาเงินแสนละสีน้ำเงินเพชรไม่ได้หรอก
อื
ไม่ได้ได้ไงเนี่ยชนตูดแล้วน่ะ
ม
เออ
โอ้โห
ข้างไหนเป็นตำรวจ
ขนาดไม่สบายก็กินข้าวได้อยู่นะคะ
แต่คนนี้เป็นเออโจร
นี่วันนี้กินอะไร
มันเป็น
ข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เจียวครับ ข้าวไข่เจียวแสนอร่อย
ไหนโชว์ซิโชว์ซิไหนใกล้หมดปากก็ยังเคี้ยวด้วยนะ
โอ้โห เออกระจอกกับคุณตำรวจเข้าคุกกันเลย
เหรอขั้นไหนขั้นไหนตำรวจครับ
แล้วค่ะ นี่ครับกับนี่ครับ
โอเค
อันนี้คือโจร
อ้าวขั้นของภาษายเป็นโจรเหรอ
อ่า
อ่ะฮะ
อันนี้ของคันนี้ของเพชร
อื
เอาไข่ด้วยลูก
ม
ไม่ใช่ตอน
โอเค